ออกอีกแล้วลุ้นดูครับโอ้โห ตัวงามเลยครับ บู โอ้ ตัวงามอยู่ครับครับ ทางบ่อวินครับรอบแรกครับ
สีสีมันทำลายของ
ครับไอ้นายจิวเลาะทุ่งสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับสวัสดีไปทางแฟนเพจไอ้นายจิวเลาะทุ่งเลยครับ วันนี้ไอ้นายจิวพามาหาใส่เบ็ดครับ วันนี้พามาเปิดไม้ใหม่ครับ ไม้ด้านหลังนี่แหละครับ ไม้สภาพสวยๆครับด้านหลังครับ วันนี้มาสมทบกับทีมงานทางน้องบ่อวินสามคนครับ น้องมาจากทางบ่อวิน พาเข้าไม้ครับ เป็นพื้นที่เราเนี่ยครับแต่ว่าเราไม่รู้จักไม้นะครับหนองมันมาหาตีเหยื่อปลอมหา เลาะไปดูทำเลไว้นะครับหนองมาจากบ่อวินสามคนครับวันนี้ วันนี้ผมจะใส่เบ็ด เป็นเหยื่อเขียดครับ เหยื่อเขียดเหลืออยู่จักยี่สิบตัวนี่ครับแล้วแล้วก็มีเหยื่อจิ้งหรีดครับ ไปรอลุ้นกันครับว่าวันนี้ จะมีแต้มมีตัวให้พี่น้องได้ดูไหมครับ สภาพไม้สวยๆครับเดี๋ยวรอเวลาค่ำๆจักหน่อยครับพาพี่น้องไปหาลุยใส่กันครับ ตอนนี้เองก็เริ่มใส่เบ็ดมาแล้วครับ ใส่มาได้จักสิบคันแล้วครับ ใส่ทางเหยื่อเขียดเหยื่อจิ้งหรีดสลับกันมาครับ ใส่มาจากทางนู้นแหละครับทางไกลๆนู่นครับ ใส่มาจากทางนู้นเราจอดรถไปทางนู้นครับ สภาพไม้วันนี้สภาพไม้สวยๆครับ ไปรอลุ้นชมบรรยากาศนำกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับวันนี้ สำหรับเหยื่อจิ้งหรีดแล้วครับผมจะเลือกเกาะปอกคอนะครับเพราะว่าผมถนัดวิธีนี้นะครับ กับเกาะปอกคอก็ห้อยไว้ประมาณผิวน้ำนี่แหละครับ ก็ถนัดแบบนี้เนาะครับ ก็ถนัดใครถนัดมันครับ จะเกาะ ทาง ตูดก็อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดของใครแต่ละคนเนาะครับ มีเทคนิคตายตัวแล้วครับ ครับ วันนี้ยอมรับจริงครับสภาพไม้สวยจริงๆครับ ใส่เบ็ดยังมีทันเสร็จเลยครับ นู่นครับ มืดตึบมาอีกแล้ว ไปดูอยู่ครับวันนี้จะเป็นยังไงจะหลอดฝนเปียกฝนไหมครับวันนี้ ดูอะมืดตึบเลยครับ ทางนี้ไม่มีฝนครับทางนี้ ทางนี้ไม่มีฝนครับนี่ มีแต่ไม้สวยๆครับ ก็ถือว่ามาสำรวจเซอร์เวย์มาหานอนทุ่งเล่นนะครับวันนี้ รอลุ้นกันครับ มาแล้วฝน ใส่เบ็ดมีทันแล้วเลย ลมฝนมาแล้วพี่น้อง มีเปียกครับวันนี้ โอ้ ปลาเขา กินเหล็กเนี่ย นี่
สวยๆครับสวยๆ
เออ
เก็บเข้าไป
หลังจากใส่เหยื่อแล้วครับมาลุ้นดูครับ ปลาอะไร โอ้ ปลาช่อนปลาช่อนแต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับ มาลุ้นดูครับ โอ้ ใส่งามเลยครับ ใส่งามอยู่ครับปลาช่อนแต้มแรกมาแล้วครับ คนนี้ครับนี่ นี่เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลุ้นดูครับ ตัวใหญ่ครับลุ้นดูครับ โอ้โห ตัวงามเลยครับ โอ้ โอ้ ตัวงามอยู่ครับครับ แต้มสองครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ดูเบ็ดกลับมาครับรอบแรก เดี๋ยวมาสองแต้มงามๆครับ พอได้ใส่กระชังหมานอยู่ครับ ครับ ปลาครับสองแต้มสองแต้มแรกครับมันหมานครับ ใส่กระชังหมานอยู่ครับ พอได้ใส่กระชังก็เอาแล้วครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับอีกตัวหนึ่งปลาอ้วนดีครับ ไปครับใส่กระชังหมานสองแต้มครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับพี่น้องหมานๆครับวันนี้ ทางบ่อวินครับรอบแรกครับ โอ้บ่ขาดสี่โลได้นะ ป๊าดปลาตัวนี้แล้วมันมีอ้วนนะถ้าอ้วนอีกสองโลได้เด้ตัวนี้ เนาะ
ซ้ำเนี่ยรู้สองตัว มันสะบัดแห้งหมด
คือบ่หาถุงไปใส่
หมูตัวนี้ กินเดียวน่ะ นี่เอาเดียวนี่ กินนี้
บรรยากาศหลังจากดูเบ็ดรอบแรกมาครับหมานพอสมควรครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนทีมงานบ่อวินครับสามคนมีแต่มันมานครับ
สดสดกันเหรอ หาเชื่ออยู่ด้วย เราเลย
ได้เวลากินข้าวครับ วันนี้ลองเชฟทางบ่อวินดูครับ
มา ต้มปลา ไม่อยากปลาคอ
นานๆจะได้มาร่วมทีมงานครับ <laughs>
นานๆพอกัน
นานๆพอกันเนาะ
บ่ได้อยู่ตรงกันยังไงเนาะ ไปสอบเขากัน
มาครับ มากินข้าวนำกันครับ ได้เวลากินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปหาดูเบ็ดครับ
เย็นจมกันนี่เหรอ
อย่าเบียดดิ
มาหลาย หมา
โดนสี่สิบขักกว่านี้
โอ
สามหาบ่ มัน้สามหาบ่แม่นบ่
สามสิบนึง
สามสิบหรือสาม
เอ๋กินไง มันบ่บ่ทำลายเจ้าของ
เงินมา
อืม สี่สิบมันทำลายเจ้าของ
ไปเลยมันตัวนอน
อ๋อ
สูสีกันก็สี่สิบแหล้วกินคือกัน
โอ้นัวว่ะ
อืม พุ่งเข้าไป
นัวครับ
เหนียวคักเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ไปใส่ละ
ตำหุงเพราะหัวเป็นตำหุงรสชาติจินตนาการเอา
แรกมาแล้วครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำครับ โอ้ ว่าแต่จิบไม่มีแล้ว ดูเบ็ดมาได้ตั้งหลายคันนะครับ โอ้แต้มสวยๆอยู่ครับ นี่ครับ หลังจากกินข้าวแล้วครับ แต้มสวยๆครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ไปลุ้นเบ็ดรอบเช้ากันครับ เป็นยังไงครับวันนี้รอบตอนเช้าครับ ไปลุ้นกันครับ ดูเบ็ดมากันยี่หมดแล้วครับ เหลืออยู่สามคัน ปลากินครับ ขนุนพอดีครับ นะครับเดี๋ยวพาไปลุ้นครับ นี่ครับกินคันนี้ครับปลา เหลือเบ็ดอยู่สามคันครับ ครับ ลุ้นครับ อืมใส่งามๆอยู่ครับ นี่ครับเตรียมแรกตอนเช้าครับ โอ้คัก
ปลามีตัวหัว ปลาดุก
เมื่อคืนหมอนั่น ถือคันเบ็ดกำลังยาวปลาปลาพาคันเบ็ดบิ่งกลางบิ่งหน้าเนาะ
บอกฟังอยู่
อืม คักคักคัก คุ้มค่าแล้วมาจากบ่อวินคุ้มค่า ปลา ก็พากันมาเอาปลาคักจริงๆ
นั่งมาลงเอากู
โอ้ ปลาแม่ขอกนี่นี่
แม่เงินอยู่เบ็ดเองเลยวะ
อืม อยู่ขั้นห่างๆเนี่ย
ถ้ามัน
น้ำตื้นๆท่วมบ่
แต่มันอ้วนเลยสามโลมันติ
ถ้ามันอ้วนสามโลได้เด้นี่ตัวนี้
บ่ท่วมฮอดหลังเนาะ
ว้าตัวนี้แม่
ใช่ปลาขอกเลยนี่น่าจะเป็นปลามันเลี้ยงดูนะมันยังว่ามันผอมอะ คักคัก
คืออยู่เบ็ดวะ
ว่ากูได้เรียนลงเอาในน้ำแหละ
ดูอะอ๋อปลา
อือ
ถ้าอ้วนนี่บ่ขาดสามโลน่ะ
อืม
ก็นี่แหละครับสภาพไม้ที่เราใส่ไปเมื่อคืนนี้ครับ ผลงานก็ถือว่าใช้ได้เลยครับน้องทางบ่อวินก็ได้หลายอยู่ครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมแวะมาให้กำลังใจกันเรื่อยๆมากครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ